ช่วงนี้เป็นสวรรค์ของคนเล่นเกม Free to Play นะครับ จาก XDefiant ที่ออกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ อาทิตย์นี้มีเกมหนึ่งที่ลุงแมวลองเล่นไปแล้ว ต้องบอกว่าสนุกมากเลยนะครับผม แล้วก็รีบต้องทำวิดีโอมาป้ายยากันนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมเล่นฟรีนะครับผม multiversus นะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรองรับ Cross Progression ด้วยนะครับ เล่นได้ทั้งบน PlayStation เล่นได้ทั้งบน Xbox นะครับ แล้วก็เล่นได้ทั้งบน พี ซี แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นเนี่ย ความคืบหน้าของเรานะครับ มันจะ sync กันทั้ง สาม เครื่องเลยนะ เด็ดมากนะครับ เด็ดมาก เพราะว่าเป็นเกม Free to Play ไม่ต้องซื้อเกมซ้ำกันหลาย ๆ รอบนะครับ ถ้าใครไม่คุ้นเคยนะ เกม multiversus เนี่ยก็เป็นเกมต่อสู้แบบด้านข้างนะครับผม ที่จริง ๆ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัว Smash Brothers นะ ต่อสู้นะที่ให้เราเลือก character ของ ดับเบิลยู บี นะครับ Warner Brothers นะที่มีเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ลุงแมวเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมโตมากับ Looney Tunes เนี่ย ท่านผู้ชมจะต้องชอบตัวละครสักตัวหนึ่งแหละ พอเปิดมานะครับผมเขาจะสอนเล่นนิดหน่อยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการ fight นะครับ การ fight เนี่ยทำได้ สอง โหมดก็คือเล่นกับตัว พี วี อี นะครับ เล่นกับตัวคอมพิวเตอร์ก็ได้ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่อยากออนไลน์นะครับ แต่ว่าความสนุกจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่การเล่น พี วี พี นะครับ ก็คือการเล่นกับคนอื่นนะ มันทำให้แต่ละแมตช์เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผมเกมประมาณนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าจำท่ายากหรือว่ากดยากนะ กลัวจะแบบเล่นไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลไปนะลุงแมวว่าประมาณ Smash Brothers หรือว่าตัวเนี้ยนะครับ multiversus เนี่ยเขาทำมาให้เล่นได้ง่ายมาก ๆ เลยนะ กดไม่กี่ปุ่มนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่แบบลุงแมวเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเซียนเกม fighting นะครับ ก็ใช้การกดไม่กี่ปุ่มเท่านั้นเองแหละ ต่อสู้แบบพื้นฐานเนี่ยก็เล่นได้สนุกแล้วนะครับ แล้วก็ระหว่างทางที่เราเล่นไปเรื่อยๆ พอเราเริ่มคุ้นเคยตัวละครนะ เราก็จะเริ่มค้นพบท่าต่างๆนะครับ จากการกดโดยบังเอิญขึ้นมาเองนะ หรือไม่งั้นเนี่ยก็ถ้าอยากจะพร้อมใช้ก็อาจจะไป research นิดนึงนะครับว่าตัวละครของเราเนี่ยมันมีปุ่มกดแบบไหนยังไงนะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เท่าที่ลองเล่นมาเป็นแบบ พี วี อี อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็กราฟิกสวยงามนะครับ สีสันสดใสสวยมากนะ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้เขาทำมาได้ดีนะครับ คือรักตัวละครอ่ะเต็มไปด้วย character ของตัวละครต่างๆ เพลงประกอบก็เพราะเนาะ ฉากก็ออกมาสวยงามนะครับ แล้วก็ที่เด็ดคือฉากมันทำลายได้ มันมีความตูมตามตะการตาสะใจสีสันสดใสประมาณหนึ่งนะครับผม ลุงแมวลองเล่นแบบ พี วี พี ไปแล้วนะ ก็พบว่าเจอผู้เล่นง่ายมากนะครับ กดปุ๊บเนี่ยก็เจอเลยทันทีเนาะ แล้วก็เป็น cross platform ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเจอกันหมดนะ เจอทั้ง พี เอส ห้า ทั้งตัว พี เอส สี่ นะครับ เอ่อ Xbox แล้วก็เจอทั้งตัว พี ซี เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่น่าร้างง่ายๆหรอกอย่างยิ่งถ้าเกิดมาเล่นช่วงนี้นะ เล่นช่วงที่เขาเปิดตัววันแรกๆแบบนี้นะครับ เล่น ได้สบายแน่นอนนะ ไม่มีตัวแรกตัวเริ่มต้นเลยหรือเปล่านะ หรือว่าต้องเสียเงินซื้อตัวหรือเปล่า แต่ว่าลุงมาลองไปดูตัว Battle Pass นะครับ ตัว Battle Pass เนี่ยลุงมาไม่แน่ใจว่ามันจะได้อะไรนะ พอนั่งดูส่วนใหญ่มันเป็นเหมือน emote อะแต่นี้ยังไม่ได้ดูละเอียดนะครับ แต่ว่าถ้าเราชอบตัวแล้วเราอยากจะซื้อตัวตัวหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ก็ถือว่าราคาโอเคนะครับ ถ้าใครยังไม่อยากซื้อตัวเขาจะมี rotation นะ ก็คือลองมีตัวมาให้ลองนะครับ เป็นระยะระยะ เราอาจจะยังไม่ต้องซื้อตัวก็ได้ ก็คือลองเล่นไปก่อนนะ จนท่านผู้ชมรู้สึกว่าตัวไหนที่ใช่เรานะครับ คุ้นเคยกับปุ่มบังคับ หรือว่าตัวนี้มันบังคับง่าย สไตล์การเล่นตรงกับเราเนี่ย ก็สามารถซื้อตัวได้นะครับ เกมอย่างเงี้ยจะสนุกอีกอันนึงต้องเล่นกับเพื่อนนะ แล้วก็เล่นกับเพื่อนออนไลน์นะครับ มันก็จะเป็น พี วี พี แบบทีม สองสอง เนี่ยนะ อันนี้น่าจะมันมากนะ ข้อที่ลุงแมวรู้สึกว่าแตกต่างกันของตัว Smash Brothers นะกับเกมนี้ ถ้าเล่นแบบพกพาก็คือเวลาเราเล่นคนเดียวอ่ะ มันจะซูมเข้ามาใกล้มากนะครับ แล้วลุงแมวชอบนะ เพราะว่าลุงแมวเล่นบนจอ อาร์ โอ จี Ally เจ็ด นิ้วเนี่ย มันก็ไม่ได้จอใหญ่ถูกไหม พอซูมเข้ามาใกล้มากอ่ะ เห็นรายละเอียดเนาะ ต่อสู้กันสองคนให้อารมณ์เหมือนกับเกม Fighting ประมาณหนึ่ง แต่สิ่งที่ยังมีเหมือนกันนะ ก็คือความรู้สึกกลัวตก <laughs> คือเกมนี้มันมี double jump นะ คือถ้าเกิดเราเด้งไปนอกขอบพื้นที่อะความรู้สึกกลัวตกก็จะมีเยอะนะ แต่ไม่รู้สึกว่ามันลื่นเท่า Smash Brothers นะ แต่ความหมายคือลื่นนี่คือโอกาสเสี่ยงตายเนี่ยมีน้อยกว่านะครับ ถ้าเป็น Smash Brothers นี่จะกลัวมาก กลัวมันตกนะ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยลุงแมวว่าทำได้ดี สนุกเพลินนะ เพลินจนเริ่มกดไม้ตายของของฟินได้แล้วนะครับ แล้วก็กลัวจอย drift อยู่ประมาณนึงนะกลัว อาร์ โอ จี Ally Drift อยู่ประมาณหนึ่ง เพราะว่าเหมือนต้องกดแรงอยู่นะ ก็สนุกครับสนุกใครหาเกมเล่นเป็น Free to Play นะ แล้วก็เล่นได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับผมก็แนะนำนะแนะนำนะครับผมใครมี พี เอส ห้า ก็เอามาเล่นได้นะ ต่อจอยกับที่บ้านนะครับ หรือว่า พี ซี เล่นพกพาก็ได้นะ แล้วเป็นยังไงนะ แล้วก็ใครซื้อ Battle Pass ไปแล้ว หรือว่ารายละเอียด Battle Pass เนี่ยมันคุ้มไหมยังไงก็บอกกันมาด้วยนะ หรือว่าใครซื้อตัวแล้วนะครับ ใครใช้ตัวไหนเด็ดๆก็บอกกันมาด้วยเหมือนกัน ใครรู้มาขอลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะ ขอให้มีความสุขมากทุกท่าน สวัสดีครับผม